สวัสดีครับ เนื่องจากวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยกับผมนายสัญญาพัชระสามารถ อุปนายกฝ่ายปฏิบัติการและประธานคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความ มีโครงการในการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายสิ่งแวดล้อมให้กับเพื่อนทนายความและประชาชนทั่วไป ก่อนอื่นเรามาดูประวัติของวันสิ่งแวดล้อมไทย เกิดจากพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรซึ่งทรงมีพระราชดำรัสแก่คณะบุคคลต่างๆที่เข้าเฝ้าถวายพระพรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาณศาลาดุสิตดาลัยพระตำหนักจิตรลดาลโหฐานพระราชวังดุสิตมีใจความตอนหนึ่งที่กล่าวถึงปัญหาการจัดการน้ำว่าสถานการณ์สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยและของโลกที่มีความรุนแรงขึ้น และทรงห่วงใยต่อปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ประชาชนชาวไทยกำลังประสบอยู่ พร้อมทั้งตรัสเตือนประสบนิกรให้ร่วมมือกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมอย่างจริงจัง ด้วยความสุขุมรอบคอบโดยให้ถือเป็นหน้าที่ของทุกคนที่จะต้องปฏิบัติมิใช่เพียงเพื่อประเทศไทยเท่านั้นหากเพื่อความอยู่รอดปลอดภัยของโลกด้วยกระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมได้เสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในปีพ.ศ. 2534 ให้กำหนดวันที่ 4 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันสิ่งแวดล้อมไทยเพื่อช่วยกระตุ้นให้ประชาชนทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอันมีความสำคัญต่อชีวิตทั้งในปัจจุบันและอนาคตโดยต้องร่วมมือกันปกป้องรักษาให้คงอยู่สมบูรณ์ในประเทศอย่างยั่งยืนตลอดไป สำนักงานสิ่งแวดล้อมสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์มีโครงการเผยแพร่ความรู้ทางกฎหมายสิ่งแวดล้อม ให้เพื่อนทนายความและประชาชนใน2หัวข้อสำคัญในวันสิ่งแวดล้อมไทยประกอบด้วยหัวข้อที่ 1 ในเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมภาคอุตสาหกรรมและระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมมาตรฐานสากล ISO 14001 วิทยากรโดยนายณรงค์เดช ชัยลังกา หัวข้อที่ 2 เรื่อง EIA กับการจัดการสิ่งแวดล้อมเชิงบูรณาการ ในบริบทสังคมไทยโดยวิทยากรนายพงศกรสง่าผล การดำเนินการของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสภาทนายความ มีบุคลากรที่มีความพร้อมในการดำเนินการด้านสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เป็นส่วนหนึ่งของที่พึ่งที่หวังของสังคมไทย ตามแนวทางพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับทนาย
สวัสดีค่ะ
ทนายนาสวัสดีครับ ทนายปุ้มครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ ISO 14001 คืออะไรคะ
ครับ ISO 14001เนี่ยก็เป็นมาตรฐานสากลนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมนะครับทีนี้ก็ต้องเรียนว่า ISO เนี่ยแท้จริงแล้วเป็นชื่อย่อครับขององค์กรองค์กรหนึ่งที่ตั้งอยู่ที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับชื่อเต็มของ ISO ก็คือ International Organization for Standardization ครับ นะ ISO เนี่ยแท้ที่จริงแล้วเป็นคำย่อครับที่มาจากคำว่า ISOS นะครับ ISOS ซึ่งเป็นภาษากรีกที่แปลว่าความเท่าเทียมกันความเสมอภาคกันนะครับในยะหนึ่งที่องค์กรสากลระหว่างประเทศเนี่ยต้องการจะสื่อก็คือเขามีหน้าที่ในการ develop มาตรฐานต่างๆที่เป็นสากลเพื่อให้องค์กรหรือบริษัทใดก็แล้วแต่ที่มีความสมัครใจเนี่ยประยุกต์ใช้ตัวมาตรฐานนี้นะครับซึ่งตัว ISO เนี่ยก็จะมีอนุกรมนะครับหลายอนุกรมที่เรารู้จักกันเช่นอนุกรม ISO 19000 นะครับก็คือว่าด้วยเรื่องของระบบบริหารคุณภาพนะครับนะแล้วก็มี ISO 14001 ก็ว่าด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็มี ISO นะ 45001 อันนี้เป็นเรื่องของระบบการจัดการอาชีวะอนามัยความปลอดภัยนะครับนั้นเมื่อกี้ที่ทนายปุ้มได้ถาม ISO
ค่ะ
14001 ก็เป็นมาตรฐานที่ว่าด้วยเรื่องของระบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วในเรื่องของคือเนื่องจากว่าเราได้ยินคำว่ามอกกันบ่อยๆนะคะ
ครับ
รวมถึงเคยได้ยินคำว่ามอก 14001 ด้วยนะคะก็เลยอยากจะเรียนถามอาจารย์ค่ะว่ามอก
ครับ
14001 กับ ISO 14001 นี่เป็นตัวเดียวกันไหมคะอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนว่ามอกเป็นตัวย่อที่มาจากคำว่ามาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมนะครับ ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษตัวย่อมอกก็คือ TIS นะครับก็ย่อมาจาก Thai Industrial Standard นะครับตัวมอกเนี่ยเป็นมาตรฐานที่ถูก develop ขึ้นโดยประเทศไทยนะครับซึ่งก็จะมีความแตกต่างจากตัว ISO นะครับ ISO อย่างที่ผมได้เรียนไปก็คือเป็นมาตรฐานสากลระหว่างประเทศซึ่งมีสมาชิก 160 ประเทศทั่วโลก โดยประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกนั้นนะครับนั้นก็จะเรียนได้ว่าถ้าเป็นมกเป็นมาตรฐานประเทศไทยถ้าเป็น ISO ก็เป็นมาตรฐานสากลระหว่างประเทศครับ ครับ
ค่ะISO 14001เนี่ยเป็นกฎหมายไหมคะอาจารย์
ISO 14001เนี่ยไม่ใช่กฎหมายนะครับเป็นมาตรฐานสากลนะครับก็ ผู้ที่มีความสมัครใจเนี่ยก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้นะครับแต่ก็ต้องเรียนนะครับทนายน้อยหนาว่าปัจจุบันเนี่ยทนายปุ้มนะครับ
ค่ะ
ว่าปัจจุบันเนี่ยหลายๆองค์กรนะครับอย่างผมมีประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ตรวจให้กับอุตสาหกรรมขอยกตัวอย่างเช่นอุตสาหกรรมยานยนต์ขนาดใหญ่อยู่ที่หนึ่งนะครับเป็นค่ายญี่ปุ่นเนี่ย
ค่ะ อืมค่ะ
บริษัทแม่ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยก็กำหนดเลยครับว่านะทุกองค์กรหรือทุกบริษัทที่เข้ามาอยู่ใน supply chain ก็คือห่วงโซ่อุปทานทางธุรกิจนี้จะต้องมีการนำมาตรฐาน ISO 14001 เนี่ยไปประยุกต์ใช้เพื่อให้มั่นใจได้ว่าในห่วงโซ่อุปทานของธุรกิจเขาเนี่ยจะต้องมีการดูแลด้านสิ่งแวดล้อมนะครับนั้นไม่ว่าจะเป็นบริษัทผลิตชิ้นส่วนยานยนต์บริษัทประกอบชิ้นส่วนหรือแม้แต่ dealer เนี่ยที่นำรถในค่ายนี้ไปขายเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการเอาตัวมาตรฐาน ISO 14001 เนี่ยมาประยุกต์ใช้ครับ ครับ
อืมฟังดูแล้ว ISO 14001เนี่ยมีความสำคัญต่อองค์กรมากๆเลยนะคะ
ครับ
มีความสำคัญจริงๆเนี่ยที่อยากจะให้ท่านผู้ชมทราบเนี่ยเป็น ISO 14001เนี่ยมีความสำคัญต่อองค์กรยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนว่า ISO 14001 เนี่ยถือเป็น tool นะครับหลายๆองค์กรที่เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่ต้องการให้ธุรกิจเนี่ย เติบโตอย่างยั่งยืนหรือมีการพัฒนาที่เราเรียกว่าเป็น sustainable นะครับ development นะครับนะก็มีการกำหนดเลยว่า องค์กรต่างๆที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจหรืออยู่ใน supply chain เนี่ยจำเป็นที่จะต้องเอามาตรฐานนี้ไปประยุกต์ใช้อันนี้เป็นเหตุผลที่1ในด้านธุรกิจนะครับเหตุผลที่2เนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าตอนนี้ปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็น globalization นะครับเป็นโลกาภิวัตน์เป็นปัญหาที่อยู่ในระดับโลกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ทรัพยากรหรือด้านมลพิษนะครับนั้นมาตรฐานตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานตัวหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าองค์กรต่างๆเนี่ยมีความจริงใจในการที่จะดูแลรักษาด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ ทำอย่างไรคะองค์กรจึงจะมีระบบการจัดการสิ่งแวดล้อมที่เป็นสากลแล้วก็ได้รับการรับรองจาก ISO 14001 ค่ะ
ครับก็ต้องเรียนทนายปุ้มอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
ขั้นตอนเนี่ยก็จะต้องเริ่มจากการที่องค์กรเนี่ยจะต้องมีความมุ่งมั่นก่อนนะตามประสบการณ์ผมในการเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นผู้ตรวจเนี่ยนะครับถ้าผู้บริหารเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการที่จะนำ
ค่ะ
ISO 14001 ไปประยุกต์ใช้เนี่ยก็จะมีความประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ
นั้นขั้นตอนเนี่ยจะเริ่มจาก หนึ่งนะฮะผู้บริหารมีความมุ่งมั่นหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการจัดตั้งคณะทำงานที่เราเรียกเป็น ISO Committee นะครับจากนั้นเนี่ยนะฮะก็จะต้องมีการฝึกอบรมเพื่อให้คณะทำงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้องในองค์กรนั้นๆเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดนะของ ISO 14001 การนำไปประยุกต์ใช้รวมไปถึงการขอการรับรองนะครับจากนั้นเนี่ยองค์กรก็จะต้องมีการ develop ขั้นตอนการทำงานระเบียบหรือวิธีการทำงานเนี่ยนะครับเพื่อเป็นมาตรฐานหรือเป็นกฎเกณฑ์ในการที่จะนำไปประยุกต์ใช้ หลังจากนั้นเนี่ยองค์กรก็จะต้องมีการนำไปประยุกต์ใช้ไปบริหารจัดการเรื่องทรัพยากร ไปบริหารจัดการด้านมลพิษนะครับให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของ ISO 14000 และก็ต้องสอดคล้องกับตัวระเบียบปฏิบัติที่องค์กรเนี่ยเขียนขึ้นมานะครับ เมื่อองค์กรเห็นว่าพร้อมแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนขอการรับรอง อันนี้ก็จะเป็น part อีก part หนึ่งละที่องค์กรเนี่ยจะต้องไปติดต่อหน่วยงานที่เราเรียกเป็น Certification Body หรือ CB เนี่ย
อืม
มาตรวจเพื่อรับรองว่าองค์กรนั้นๆเนี่ยมีมาตรฐานนะแล้วก็พร้อมที่จะได้รับการรับรองครับผม
อืมค่ะ
ครับ
แล้วการรับรองนะคะหรือว่าการ Certify ISO 14001เนี่ยมีขั้นตอนยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับทนายน้อยหนาครับก็ หลังจากที่องค์กรเนี่ยมีขั้นตอนปฏิบัติงาน มีการนำไปประยุกต์ใช้ หรือเราที่เราเรียกว่า implementation แล้วก็มั่นใจละว่าตอนนี้ระบบการจัดการของเราเนี่ยด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยดีพอนะครับเพียงพอเหมาะสมที่จะขอการรับรองนะครับ ก็จะต้องมีการไปติดต่อหน่วยงานที่เราเรียกเป็น CB Certification Body นะครับก็จะมีทั้งค่ายของประเทศไทยแล้วก็ ค่ายของต่างประเทศนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องถูกตรวจนะครับถูกตรวจเนี่ยจะตรวจอยู่2 stage นะครับ stage ที่ 1 เราเรียกเป็น pre assessment นะครับ CB เนี่ยก็จะมาตรวจประเมินเบื้องต้นก่อนว่า องค์กรนั้นๆเนี่ยมีการนำเอาข้อกำหนดเนี่ยไปประยุกต์ใช้อย่างครบถ้วนไหม แล้วก็มีการดำเนินการอย่างเหมาะสมหรือเปล่านะครับ แล้วก็เข้าสู่ stage ที่2นะครับ CB เนี่ยก็จะมาตรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามีการนำเอาข้อกำหนดต่างๆ ไปประยุกต์ใช้อย่างเพียงพอเหมาะสมสมบูรณ์หรือเปล่านะครับ ถ้าสามารถ implement ได้ตามข้อกำหนดนะครับ อย่างเหมาะสมไม่มีข้อบกพร่องใดแล้วเนี่ยนะองค์กรนั้นๆก็จะได้รับการรับรองครับทนายน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้า หน้าโรงงานเนี่ยเขาเคยได้รับ ISO 14001 มาแล้วนะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยผลตรวจประเมินติดตามไม่ผ่านค่ะอาจารย์องค์กรจะได้รับผลกระทบหรือไม่อย่างไรคะ
ครับ ครับ ครับหลังจากที่เมื่อคำถามสักครู่นะฮะพอ บริษัทนั้นๆเนี่ยได้รับการรับรองนะครับเขาก็จะมีการ ส่วนใหญ่แล้วนะฮะก็จะมีการติดประกาศหน้า
ใช่ค่ะ
บริษัทใช่ไหมฮะหรือโรงงานหรือตามสถานประกอบการต่างๆ
ค่ะ
ว่าเขาได้รับการรับรอง ISO นะครับจากนั้นเนี่ย CB ก็จะมีหน้าที่ในการมาตรวจติดตาม หรือที่เราเรียกว่าเป็น surveillance นะทุกปีเลยนะครับ
ค่ะ
พอครบ 3 ปีก็จะต้องมีการ recertificate ก็คือตรวจขอการรับรองใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการตรวจแบบ surveillance หรือตรวจแบบ recertification เนี่ยนะครับถ้าพบว่าบริษัทหรือองค์กรนั้นเนี่ยนะครับไม่มีการ implement ข้อกำหนดนะครับใดข้อกำหนดหนึ่งจนมีนัยสำคัญ หรือการดำเนินการใดอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยจนก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับที่รุนแรงนะครับ
ค่ะ
ก็อาจจะ ถูกถอนนะครับตัวการรับรองดังนั้นเมื่อถูกถอนการรับรองแล้วเนี่ยองค์กรหรือบริษัทนั้นๆก็จะไม่มีสิทธิ์ในการที่จะเอาข้อความ ISO 14001เนี่ยไปขึ้นนะครับหน้าบริษัทว่าไงก็ต้องถอดตรงนี้ออก
อืม อ๋อ
อื
ครับผมครับครับ
มค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเท่าที่ฟังนี่ ISO 14001 นี่มีความสำคัญมากๆเลยนะคะเรียกว่าถ้า
ครับ ครับครับ
องค์กรใดที่เป็นฝ่ายผลิตเนี่ยมีมาตรฐานตัวนี้เนี่ยก็จะทำให้ได้รับความน่าเชื่อถือมากขึ้น
ถูกต้องครับใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้ในส่วนแรกนะคะที่คุยกันถึงว่าวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของระบบมาตรฐาน ISO 14001 กับเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมภาคอุตสาหกรรมเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมก็ได้รู้จัก
ครับ
ISO 14001 แล้วนะคะทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่าความสัมพันธ์ระหว่าง ISO 14001 กับกฎหมายสิ่งแวดล้อมในภาคอุตสาหกรรมมีความเกี่ยวข้องกันยังไงคะอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนว่า ISO 14001เนี่ยเป็นมาตรฐานสากลระหว่างประเทศนะครับเป็นภาคความสมัครใจนะครับทีนี้ถ้าองค์กรใดก็แล้วแต่เนี่ยมีการนำ ISO ไปประยุกต์ใช้อาจจะเนื่องจากเงื่อนไขทางการค้านะครับในห่วงโซ่อุปทานนะครับหรือ หน่วยงานรัฐเราเนี่ยบางทีบริษัทหรือห้างร้านใดเนี่ยไปขอ BOI เนี่ยเขาจะมีการกำหนดเลยนะครับว่าองค์กรนั้นจะต้องจัดทำมาตรฐาน ISO 14000 ภายใน1ปี2ปีแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้ถามว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยเกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์ยังไงกับ ISO 14000เนี่ยก็ต้องเรียนว่า ในตัวมาตรฐาน ISO 14001เนี่ยจะมีข้อกำหนดอยู่2ข้อนะครับทนายน้อยหนาครับ ข้อที่1เนี่ยก็คือเขาจะบอกเลยว่าองค์กรเนี่ยจะต้องมีการค้นหากฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมและนำเอากฎหมายนั้นไปประยุกต์ใช้ ดำเนินการให้ถูกต้องนะครับและมีอีกข้อกำหนดหนึ่งก็บอกว่าองค์กรเนี่ยจะต้องมีการประเมินความสอดคล้องของการดำเนินงานเนี่ยเทียบกับกฎหมายสิ่งแวดล้อมหมายถึงต้องประเมินตัวเองนะครับว่าตอนนี้คุณทำถูกหรือทำผิดกฎหมาย นะครับอันนี้คือความสัมพันธ์กันระหว่างข้อกำหนด ISO 14001 กับตัวกฎหมายสิ่งแวดล้อมครับ ครับ
ค่ะองค์กรภาคอุตสาหกรรมเช่นโรงงานอุตสาหกรรมจะทราบได้อย่างไรว่าตนเองเกี่ยวข้องกับกฎหมายสิ่งแวดล้อมฉบับใดและแหล่งข้อมูลกฎหมายสิ่งแวดล้อมเหล่านี้สามารถหาได้จากที่ใดคะอาจารย์
ครับก็คำถามนี้แบ่งเป็น2ส่วนนะถามว่าจะทราบได้อย่างไรว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมฉบับใดที่เกี่ยวข้องกับองค์กรนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของแหล่งที่มาหรือข้อมูลของกฎหมายว่าเราจะหามาได้ยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนแรกเนี่ยนะครับก็ต้องเรียนว่า เราจะทราบได้อย่างไรเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการที่องค์กรเนี่ยจะต้องประเมินนะครับลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมก่อนนะครับว่าองค์กรเนี่ยมีปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านใดนะโดยปกติก็จะแบ่งเป็น2ส่วนส่วนที่1จะเป็นด้านทรัพยากรนะครับก็จะเป็นเรื่องการใช้ไฟฟ้าใช้น้ำน้ำมันเชื้อเพลิงใช้แก๊สนะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของมลภาวะนะฮะก็ต้องพิจารณาว่าองค์กรเนี่ยมีมลภาวะด้านใดบ้างเช่นของเสียน้ำเสียมลพิษทางอากาศเสียงหรือเหตุร้องเรียนต่างๆแบบนี้เป็นต้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอเราทราบลักษณะปัญหาสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราก็ต้องไปทำการค้นหากฎหมายสิ่งแวดล้อมซึ่งในปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนเนี่ยก็จะมีใน ข้อมูลเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมให้เรา เช่นนะครับที่ผมใช้บ่อยๆก็จะเป็นเว็บไซต์ของราชกิจจานุเบกษา
อ่าค่ะ
แบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเราอยากทราบกฎหมายของกรมโรงงานเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของกรมโรงงานนะครับนะในภาคเอกชนเนี่ยหลายๆ องค์กรก็จะใช้บริการบริษัทที่เป็น ที่ปรึกษานะครับเขาก็จะค้นหาให้เราเลยว่ากฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยด้านทรัพยากรกับด้านมลภาวะเนี่ยที่เกี่ยวข้ององค์กรเราเนี่ยมีฉบับใดบ้างนะครับ เมื่อเรารู้กฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมแล้วเนี่ยเราก็ นำมาประยุกต์ใช้ละทีนี้ก็จะต้องมากำหนดผู้รับผิดชอบนะกำหนดแนวทางในการปฏิบัติให้สอดคล้องแบบนี้เป็นต้นครับ ครับ
ในส่วนของการนำข้อกำหนดของกฎหมายสิ่งแวดล้อมมาประยุกต์ใช้นะคะเพื่อให้การดำเนินธุรกิจขององค์กรสอดคล้องกับกฎหมายก็พูดง่ายๆคือทำให้ถูกกฎหมายนะคะ
ครับ ครับ
มีวิธีการหรือมีขั้นตอนยังไงบ้างคะอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนว่าขั้นตอนเนี่ยก็ต้องเริ่มจากการค้นหากฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับเสร็จก็เอามาจัดทำเราเรียกเป็นทะเบียนกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะครับก็ควรจะต้องแบ่งด้านทรัพยากรด้านมลภาวะนะมากำหนดแนวทางในการประยุกต์ใช้นะครับอย่างเช่นกฎหมายพลังงานจะให้ ฝ่ายไหนเป็นคนดูแลให้วิศวกรการผลิตดูแลหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะฮะกฎหมายเรื่องขยะนะของเสียน้ำเสียให้เจ้าที่สิ่งแวดล้อมเป็นคนดูแลหรือเปล่านะเงื่อนไขในการแนบท้ายใบอนุญาตประกอบกิจการโรงงานเนี่ยให้ฝ่ายที่ดูแลกฎหมายเรื่องการต่อใบอนุญาตเป็นคนดูแลหรือเปล่าหลังจากนั้นเนี่ยก็จะต้องมีการอบรมนะครับเพราะแน่นอนว่าเรามีผู้รับผิดชอบหลักในการค้นหากฎหมายนะแต่คนที่เกี่ยวข้องเนี่ยอาจจะเป็นทั้งองค์กรนะครับนั้นก็จะต้องมีการฝึกอบรมนะครับให้คนที่เกี่ยวข้องในองค์กรเนี่ยเข้าใจในกฎหมายแต่ละฉบับว่าเขาเกี่ยวข้องยังไงและจะต้องปฏิบัติยังไงหลังจากนั้นก็ต้องไปดำเนินการให้สอดคล้องกับกฎหมายแล้วก็ต้องมีการประเมินตนเองนะที่เราเรียกประเมินความสอดคล้องเนี่ยของการดำเนินงานเทียบกับกฎหมายว่าตอนนี้เราทำถูกหรือทำผิดกฎหมายใช่ไหมฮะถ้าทำผิดกฎหมายเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่ระบบของการแก้ไขนะครับจะต้องไปหาสาเหตุนะว่าในเรื่องยกตัวอย่างเช่นนะเรื่องการนำออกขยะไปกำจัดภายนอกเนี่ยเรายังทำไม่ถูกต้องเพราะอะไรทำไม่ถูกต้องเงี้ยก็ต้องหาสาเหตุแล้วก็ต้องมีการแก้ไขให้ถูกต้องตามข้อกำหนดของกฎหมายฉบับนั้นๆครับ
อืม อ๋อค่ะ
ทนายน้อยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ผู้รับผิดชอบใน องค์กรอย่างเช่นโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยนะคะควรเป็นตำแหน่งงานใดและผู้รับผิดชอบควรมีความรู้เรื่องใดคะ
ครับก็ต้องเรียนว่าจากประสบการณ์ของผมเนี่ย ผู้รับผิดชอบเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะฮะมันมีสองส่วนนะคำว่ากฎหมายกับคำว่าสิ่งแวดล้อมนะฮะดังนั้น
ค่ะ
โดยหลักแล้วเนี่ยก็ควรจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถด้านกฎหมายและถ้าเป็นเฉพาะทางเป็นกฎหมายด้านสิ่งแวดล้อมจะดียิ่งเลยนะครับก็ผมก็จะยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะฮะว่าหลายๆสถาบันการศึกษาเนี่ยก็จะมีคณะที่สอนเรื่องของสิ่งแวดล้อมอาจจะเป็นวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมแบบนี้เป็นต้นนะครับในส สถานการศึกษาเหล่านี้ก็จะมีการสอนกฎหมายสิ่งแวดล้อมให้กับนักศึกษานะครับนั้นนักศึกษาที่จบออกมาเนี่ยก็จะพอมีความรู้เรื่องกฎหมายสิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่
อืม
มหาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะอันนี้ต้องโปรโมทนิดนึงฮะสาขานี้ผมก็เป็นผู้เป็นเขาเรียกเป็นร่วมในการสร้างสาขานี้ขึ้นมานะฮะก็เขียนหลักสูตรด้วยก็เป็นอาจารย์สอนเดี๋ยวนี้ก็จะมีสาขาเป็นสาขา
ค่ะ
การจัดการสิ่งแวดล้อมและก็ความปลอดภัยเพื่อผลิตบุคลากรนะฮะนะด้านสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยเนี่ยเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรมต่างๆนั้นเขาก็จะมีความรู้ด้านนี้นะครับเขาก็จะมีความรู้ด้าน สิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
ครับ หรือบางทีอาจจะมีทนายก็มีนะถ้าองค์กรใหญ่ๆบางที
อืม
ก็จะมี ทนายความนะซึ่งของสภาทนายความเราก็จะมีหลักสูตรนะเป็นหลักสูตรกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะฮะผมเองก็มีพี่ๆนะฮะบางทีก็ปรึกษาหารือกันนะฮะเพราะหลายๆเรื่องเนี่ยบางทีอาจจะเป็นเรื่องของคดีความแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้ทนายแต่ถ้าในแง่ของการนำไปปฏิบัติเนี่ยอาจจะเจ้าที่สิ่งแวดล้อมเนี่ยก็อาจจะพอละนะพอเพียงแล้วอย่างเงี้ยนะฮะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ครับ
แล้วองค์กรจะทราบได้ยังไงอะคะว่าการดำเนินธุรกิจของตนเองเนี่ยสอดคล้องกับกฎหมายหรือก็คือหมายถึงว่าทำถูกหรือว่าทำผิดกฎหมายอะค่ะ
ครับผมก็แน่นอนครับหลังจากที่เรามีการพิจารณาแล้วว่าเรามีทรัพยากรด้านใดมีมลพิษด้านใดค้นหากฎหมายมีการกำหนดผู้รับผิดชอบแล้วนะครับมีการประยุกต์ใช้ตามข้อกำหนดของกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการ audit นะฮะเราเรียกเป็นการ audit ภายในก่อนนะก็จะต้องมีการแต่งตั้งตัวผู้รับผิดชอบหรืออาจจะเป็นทีม auditor เนี่ยเข้ามาตรวจสอบ cross check ระหว่างกันเช่นฝ่ายผลิตอาจจะต้องไปตรวจฝ่ายจัดซื้อแบบนี้นะครับฝ่ายซ่อมบำรุงอาจจะไปตรวจสอบฝ่าย HR แบบนี้เป็นต้นที่ดูแลเรื่องกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเพื่อประเมินว่าในตอนนี้เนี่ยองค์กรเราเนี่ยได้ทำถูกหรือทำผิดกฎหมายสิ่งแวดล้อมนะใน ตัว ISO เขาเรียกเป็น evaluation of compliance นะก็คือประเมินความสอดคล้องของการดำเนินงานเทียบกับกฎหมายครับผม
ค่ะ
ครับ
ทนายปุ้มมีคำถามอะไรจะถามอาจารย์อีกไหมคะ
ครับ
กฎหมายสิ่งแวดล้อมที่สำคัญนะคะที่โรงงานต้องปฏิบัติตามนะคะเช่น ของเสียน้ำเสียมลพิษทางอากาศอะไรพวกนี้ค่ะมีอะไรบ้างคะอาจารย์
ครับก็ต้องเรียนว่าถ้าเป็นภาคอุตสาหกรรมตามประสบการณ์ผมเนี่ยก็จะมีกฎหมายอยู่2
ค่ะ
part ใหญ่ๆนะด้านทรัพยากรก็จะเป็นเรื่องพลังงาน เพราะมีการใช้พลังงานเยอะนะครับพลังงานก็จะมีพลังงานไฟฟ้านะครับแล้วก็จะมีพวกแก๊สนะครับพวกนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาใช้ในกระบวนการในการผลิตเช่นอาจจะ
ค่ะ
feed พลังงานพวกนี้เข้า boiler แบบนี้นะครับหรือเข้าสู่กระบวนการเครื่องจักรของเขานะครับนั้นก็จะมีกฎหมายว่าองค์กรเนี่ยก็จะต้องมีการนะครับ มีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบด้านพลังงานเลยนะครับมีการจัดทำนโยบายมีการจัดทำระบบในการบริหารจัดการพลังงานมีการตรวจสอบภายในแล้วก็มีการส่งรายงานเนี่ยนะครับให้กับกระทรวงพลังงานแบบนี้เป็นต้นนะครับส่วน part ที่เป็นมลพิษเนี่ยหลักๆแน่นอนนะครับเวลาผลิตเนี่ยมันมี Product ก็ย่อมมี by product นะ by product เช่นมีขยะหรือมีของเสียเกิดขึ้นนะครับกฎหมายเนี่ยก็จะมีการกำหนดว่า
ค่ะ
โรงงานนี้จะต้องมีการคัดแยกครับขยะอันตรายกับขยะไม่อันตรายออกจากกันคำว่าขยะอันตรายก็หมายถึงขยะที่มันมีการปนเปื้อนสารเคมีมีการปนเปื้อนวัตถุอันตรายนะก็ต้องแยกออกมานะแยกออกมาจากขยะที่ไม่เป็นอันตรายเสร็จก็จะต้องมีการจัดเก็บของเสียนะตามระยะเวลาตามกฎและวิธีการที่กฎหมายกำหนดรวมไปถึงมีการจัดส่งของเสียเนี่ยนำออกของเสียไปยังภายนอกนะอาจจะมีการเอาไปจำหน่ายหรือมีการไปฝังกลบหรือมีการบำบัดเนี่ยนะครับให้กับหน่วยงานที่ขึ้นทะเบียนกับกรมโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยครับอันนี้เป็นเรื่องของเสียนะครับถ้าเป็นเรื่องน้ำเสียเนี่ย กฎหมายเขาก็จะบอกแล้วนะครับว่าให้มีการแยกน้ำเสียกับน้ำฝนเนี่ยออกจากกันนะครับรางระบายน้ำฝนเนี่ยไม่ปนเปื้อนก็สามารถระบายได้แต่ถ้าเป็นน้ำเสียเนี่ยก็จะต้องเข้าสู่การบำบัดนะครับให้ถูกต้องตามวิธีการนะครับซึ่งเขาก็จะมีพารามิเตอร์ต่างๆเนาะ เรื่องสิ่งแวดล้อมอาจจะมีเรื่องของค่า pH นะครับค่า BOD ค่า COD ต่างๆ Oil and Grease พวกนี้ถือเป็นพารามิเตอร์ที่สำคัญในการควบคุมคุณภาพน้ำนะครับก่อนที่มีการระบายน้ำทิ้ง สู่แหล่งน้ำสาธารณะเนี่ยองค์กรก็จะต้องมั่นใจว่าน้ำทิ้งนั้นเน่ยเป็นไปตามมาตรฐานหรือเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดนะครับถ้าเป็นเรื่องของมลพิษทางอากาศก็จะมีการแบ่งเองนะครับทนายครับก็จะมีทั้งที่เป็นมลพิษที่เกิดจากการเผาไหม้และไม่มีการเผาไหม้ถ้าเผาไหม้ก็อย่างเช่นเราเอา น้ำมันเตาเนี่ยเข้า boiler นะฮะมีการเผาไหม้ก็จะเกิดมลพิษทางอากาศแต่ถ้าไม่เผาไหม้องค์กรอาจจะมีการผสมหรือมีกระบวนการผลิตอาจจะมีฝุ่นเกิดขึ้นแต่ท้ายที่สุดเนี่ยกฎหมายก็จะบอกว่าก่อนที่คุณจะมี emission ก็คือมีการระบายนะครับพวกมลสารเนี่ยออกสู่ภายนอกเนี่ยก็จะต้องควบคุมครับให้ได้ตามพารามิเตอร์ตามค่ามาตรฐานที่กฎหมายกำหนดอันนี้ก็จะขอยกตัวอย่างกฎหมายสำคัญสำคัญที่เป็น part ทรัพยากรและก็ part ที่เป็นมลภาวะนะครับ
ค่ะ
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 ครับ
ก็ในวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้เต็มอิ่มนะคะเกี่ยวกับเรื่องของ ISO 14001 และเรื่องของกฎหมายสิ่งแวดล้อมภาคอุตสาหกรรม
อ่า
ค่ะ
ครับ
นะคะ เราสองคนนะคะขอขอบพระคุณอาจารย์ณรงค์เดชมากๆนะคะ
ครับ
ค่ะ
ที่มาให้ความรู้กับพวกเราในวันนี้
ครับ ครับ ครับ
ทนายปุ้มเดี๋ยวเราจะมีอีกช่วงหนึ่งใช่ไหมคะไม่ทราบว่าอีกช่วงหนึ่งเป็นกฎหมายอะไรอะคะ
ใช่ อีกช่วงหนึ่งนะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ EIA นะคะซึ่งวิทยากรของเราเนี่ยนะคะก็คืออาจารย์พงศกรสง่าผลค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญพบกับช่วงถัดไปได้เลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยว